คุณป๊อปคะ
ครับผม
พี่หน่อยเห็นเขียนว่าธงสามชาย
สามชายเล็กและใหญ่
ค่ะ
นะครับก็ด้านหลังอย่างที่ผมบอกว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เรือ
ค่ะ
พระราชพิธีก็จัดแสดงองค์ประกอบสิ่งประกอบต่างๆที่อยู่ในลำเรือ
ค่ะ
เวลาที่เราเห็นความงดงามของกองเรือของขบวนเรือขบวนเรือเนี่ยก็จะมีทั้งผ้าทั้งโขนหัวเรือทั้งธงทั้งการแต่งกายทั้งพู่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยในส่วนของธงเนี่ยนะครับจะมีธงสามชายเล็กและสามชายใหญ่ที่เรียกว่าสามชายก็สังเกตดูนะฮะเป็นลักษณะธงสามเหลี่ยมมีชายสามชายถ้าเป็นธงสามชายใหญ่จะอยู่ด้านหลังของเรือสังเกตดูโมเดลข้างล่างเนี่ยก็พยายามเป็นภาพวาดลายเส้นให้เราเห็นชัดเจนว่า
ค่ะ เป็นชายสามอืม ค่ะ ค่ะ
ปักอยู่ด้านหลังจะมีเจ้าหน้าที่รักษาธงหนึ่งท่านนะครับส่วนธงสามชายเล็กนะครับถ้าอย่างเช่นลำนี้น่าจะเป็นกระบี่ปราบเมืองมารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเสียบเอาไว้อยู่ที่อาหัตถ์หรือแขนของโขนหัวเรือที่เป็นรูปกระบี่พญาวานรเพื่อให้เวลาที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรือขบวนเรือเคลื่อนไปเนี่ยธงก็จะปลิวไสวนะครับสร้างความโดดเด่นให้กับกระบวนเรือ
ค่ะ ตะโต้ลม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่จะมีการพระราชพิธีแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีพระบรมราชานุญาตแล้วก็มีหมายรับสั่งแจ้งมาอย่างน้อยปีเศษ
ค่ะ
เพราะทั้งธงเอ่ยเครื่องแต่งกายเอ่ยการซ่อมเรือเอ่ยทุกอย่างทำใหม่หมด ธงในที่นี้ก็เป็นผ้าพื้นนะครับผ้าสักหลาดสีแดงแล้วก็ เป็นงานมือนะครับที่เจ้าหน้าที่ศิลปาชีพต่างๆเดี๋ยวจะปักดิ้นเงินดิ้นทองไหมเงินไหมทองลงไปนะครับให้โดดเด่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่จะเก็บรักษาพับก็ไม่ได้คือพับแล้วจะเกิดการงอนะครับก็จะปักไว้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ คุณป๊อปคะตู้โชว์อันนี้พี่หน่อยเห็นมีกลองมีเครื่องดนตรีเครื่องประกอบจังหวะไหม
ครับผม ครับ ใช่ใช่ใช่มีกลองนะครับมี
ค่ะ
จะเรียกว่าอะไรปี่ชวา
ค่ะ
ปี่งอนนะครับแตรฝรั่งนะครับแล้วก็กลองที่เป็นกลองมโหระทึกนะครับแล้วก็สังนะครับก็เป็นการรวบรวมนะครับเครื่องดนตรีแต่ไทยเดิมตั้งแต่อยุธยาแล้วก็ตามยุคสมัยต่างๆที่เรานำเครื่องดนตรีนะครับของต่างชาติเข้ามาประกอบร่วมด้วยอย่างเช่นแตรฝรั่งเนี่ยเข้าใจว่าเข้ามาในสมัยรัชกาลที่4ซึ่งมาใช้ในการประกอบจังหวะร่วมเพิ่มขึ้นหลังจากที่รับอิทธิพลของชาวยุโรปมากขึ้นแต่ว่าความหมายรวมของตู้นี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ค่ะ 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 อืม
จะบอกว่าในเรือพระราชพิธีก็จะมีหลายสิ่งรวมอยู่ด้วยกัน สิ่งหนึ่งซึ่งใช้ในการประกอบในการขับนะครับบทที่เรียกว่าบทเห่เรือแล้วบทเห่เรือเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นการที่บอกความพร้อมเพรียงของขบวนเรือของฝีพายที่จะจ้วงลงไปในเรือนะครับแล้วในบทเห่เรือเพื่อไม่ให้เกิดความน่าเบื่อก็จะมีดนตรีประกอบร่วมที่จะซ่อนอยู่ในองค์ประกอบของคนที่อยู่บนเรือก็จะเป่าต่างๆไปด้วยสร้างความไพเราะสร้างความอลังการแล้วก็สร้างบทเห่เรือเนี่ยให้ดูไพเราะมากขึ้นนะครับส่วนเป็นจังหวะใช่ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ได้เชิญนะครับกาบเหเรือบทที่เก่าแก่ที่สุดบทหนึ่งของประเทศไทยที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือกาบแห่เรือที่ประพันธ์โดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะครับซึ่งเป็นสมเด็จพระบวรราชเจ้าวังหน้าของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในสมัยอยุธยาเนี่ยท่านเป็นปราชญ์ที่เชี่ยวชาญทางด้านอักษรวรรณคดีต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับท่านก็กล่าวถึงกองเรือที่เราคุ้นเคยกันเช่นกล่าวถึงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังศิลเพียงหงส์ทรงพรหมินลินละเลื่อนเตือนตาชมส่วนใหญ่เราจะจำกันอันนี้แต่ว่าบทหนึ่งที่คลาสสิกมากๆนะครับก็คือจะเป็นโครงก่อนที่จะขึ้นกาบเนี่ยจะมีโครงอยู่นะครับอันนี้ท่านบอกว่าปางเสด็จประเวศด้าวชลาลัยทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้วนะครับพังพร้อมพวกพลไกแหนแห่
ค่ะ เป็นจังหวะด้วยเปล่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรือกระบวนต้นแพ้วเพิดพริ้งพายทองพอขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผู้นำต้นเสียงเนี่ยก็จะเริ่มเห่ไปพระเสด็จโดยแดนชนอะไรต่างๆเหล่านี้ไปนะครับแล้วก็ไล่ยาวไปตลอดกระบวนเรือนะครับ
แห่ ท่องกาบได้ด้วยเหรอ
ได้แค่นี้แหละ
<laughs> เก่งอ่ะ
ซึ่ง ที่ผมอัญเชิญมาที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นบทของเจ้าฟ้ากุ้งซึ่งเกิดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแต่พอมาในสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมีบทต่างๆผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำได้อีกบทหนึ่งต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2กาบเหชมเครื่องคาวหวาน
ค่ะ
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หล่าลดร้อนแรงชายใดได้กลืนแกง
แกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากได้ใฝ่ฝันหา
แรงให้ใฝ่ฝันหู นั่นแหละครับแล้วก็ยังมีบทต่างๆเช่นสมัยรัชกาลที่5แม้กระทั่งในสมัยรัชกาลปัจจุบันนะครับในการพระราชพิธีในยุคสมัยต่างๆก็มีการ
เฮ้ยฉันจำได้
แต่งกาบเหแต่งบทเรือขึ้นมาต่างๆแต่บทที่ยังคลาสสิกที่สุดที่น่าจะเป็นเพราะว่าอายุแล้วก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดก็ยังเป็นบทของเจ้าฟ้ากุ้งอยู่นะครับองค์ประกอบที่คือเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบร่วมในการเหนี้ด้วยนะครับ
อันนี้พอสังเกตถ้าจริงๆเจาะลึกเรื่องดนตรีมีเยอะกว่านี้อีก
มีเยอะกว่านี้คำถามก็คือว่าแล้วเวลาพระมหากษัตริย์ในอดีตเสด็จทางน้ำนึกภาพในสมัยที่เรายังไม่มีรถยนต์ไม่มีเครื่องบินไม่มีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านจำเป็นจะต้องใช้กระบวนเรืองดงามขนาดนี้ทุกครั้งหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่
ใช่
ถ้าเป็นการเสด็จโดยการที่ไม่ใช่พระราชพิธีสำคัญก็ใช้กระบวนที่เป็นกระบวนลำลอง
ค่ะ
นะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องประดับเรือมากมายมหาศาลเพราะเอาพูดจริงๆเป็นเรื่องยุ่งยากแล้วก็สิ้นเปลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเป็นการพระราชพิธีสำคัญนะครับตั้งแต่อยุธยาหรือว่าการที่เราไปรับราชทูตสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็สืบเนื่องมาในสมัยรัตนโกสินทร์เช่นการพระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเลียบพระนครทางชลมาร
ค่ะ
หรือการพระราชพิธีเกี่ยวกับวาระสำคัญเช่นเสด็จพระราชดำเนินถวายพระกฐินผ้าพระกฐินหลวงด้วยกระบวนพระวิหารยาตราทางชลมาร
อืม
จึงจะใช้
รูปขบวน
กองเรือรูปกระบวนเต็มรูปแบบทั้งหมด52ลำลักษณะนี้นะครับแม้กระทั่งเช่นในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยที่ท่านโปรดในการเสด็จ
อืม อืม
ลำลองแปลงพระองค์ลำลองไปเยี่ยมเยือนราษฎรต่างๆเราก็จะมีเรือที่ว่าเรือต้นเรือประพาสต้นเสด็จประพาสต้นไปลักษณะเรือที่ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายไปกับข้าราชการขุนนางใกล้ชิดที่แต่งกายแบบลำลองออกไปไม่ให้ผู้คนรู้จัก
ถ้าอย่างนั้นเราไปเรื่องแต่งกายเลยไหม
เราไปเรื่องแต่งกายนะแหมรีบตัดผมตรงนี้เลยนะ
ไปค่ะเรื่องแต่งกายเชิญค่ะ <laughs> อ้าวนี่แต่งกายสีสันแตกต่างเลย
แตกต่างเพราะว่าจะมีการ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ชุดนายท้ายพี่หน่อยเห็น
ก็อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตู้นี้เป็นตู้ที่จัดแสดงจำลองเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
จะเรียกว่าบางส่วนของเรือพระที่นั่งบางลำเช่นอันนี้เป็นชุดในท้ายที่อยู่ในท้ายเรือ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นชุดของฝีพายนะครับสังเกตดูนะครับถ้าเป็นลักษณะฝีพายของโขนหัวเรือรูปสัตว์ก็เครื่องแต่งกายก็จะสวยงามขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นผ้าที่แบบปักแบบ
ปากดิ้น
ปักดิ้นชัดเจนนะครับเพราะเป็นโขนหัวเรือรูปสัตว์เดี๋ยวจะเป็นลักษณะยังไม่ใช่เรือพระที่นั่ง
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นเรือลักษณะเช่นเรือพระตำรวจนะครับที่ศักดิ์และฐานะของเรือเนี่ยต่ำกว่าเรือที่เป็นเรือประเภทโขนหัวเรือรูปสัตว์โขนหัวเรือรูปสัตว์เช่นอะไรอสูรวายุภักษ์อสูรปักษีเอกชัยเหินหักเอกชัยเหลาทองกระบี่ปราบเมืองมารกระบี่ลานลอนลาบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราถอยมาตรงนี้จะสังเกตดูเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งกายดูหรูหราขึ้น นะครับเป็นปักดิ้นต่างๆมากมาย
ปักดิ้นด้วย
อันนี้นะครับจะเป็นชุดเครื่องแต่งกายของเจ้าพนักงานที่อยู่บนเรือพระที่นั่งเช่นชุดนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อันไหนล่ะนะครับอันนี้น่าจะอันนี้แต่จากภาพนะครับก็
พนักงานเฮ นี่
อันนี้จะเป็นของฝีพายอันนี้นี่ขนาดฝีพายนะชุดแดงๆนี่ชุดฝีพายนะ
ค่ะ
ฝีพายลำนี้ของลำไหนอนันตยกเว้นอนันตนาคราชส่วนลำนี้จะเป็นชุดพนักงานเหอนันตนาคราชนะครับก็จะเห็นความแตกต่างกันโอเค
นี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้จัดแสดงต่อไปนะครับ
ค่ะ